ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติโยมทั้งหลาย ในวันนี้อาตมาภาพได้รับนิมนต์จากทางเทศบาล ตำบลสันปูเลย ได้เข้ามาอู้มาจากับศรัทธาญาติโยม ตามโครงการส่งเสริมศาสนาให้แก่ประชาชน นะเพื่อที่จะได้นำหลักธรรม นำชีวิต ใจธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ไปเป็นเครื่องประกอบ ในการเดินทางชีวิต เพราะว่าชีวิตของคนเฮานั้น มันบ่ใช่โรยด้วยดอกกุหลาบเสมอไป บางครั้งมันก็มีอุปสรรคมีปัญหา ฉะนั้นบางทีเราก็จะเห็นข่าวคราวทั้งหลายว่า บางคนได้ ได้รับความทุกข์ บ่สามารถจะทนต่อความทุกข์นั้นได้ ก็ทำลายชีวิตของตัวไปอย่างน่าเสียดาย ความจริงแล้วปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้ เนาะ ดังนั้นในวันนี้ตามโครงการนี้ก็เพื่อที่จะ ให้ญาติโยมทั้งหลายที่มีจิต หดหู่ อยู่บ่ม่วน นะ บ่ค่อยสบาย ทางใจ มีสิ่งที่ เป็นเครื่องพยุงใจให้มัน มีความสุขให้มันมีความฮึกเหิมได้ อาตมาก็มองดูแล้วว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นช่วยเราได้ญาติโยมหลาย เพราะว่า คนเฮา มี เพิ่นว่ามีกายกับใจเนาะอาศัยกันอยู่ กายของเฮาก็คือรูปร่างกว้างศอกยาววานาคืบ อันนี้เป็นเป็นรูปธรรม ส่วนใจนั่นก็เป็นนามธรรม ใจนั้นเราบ่สามารถจะกำหนดได้ว่ามีรูปร่างขนาดไหนแต่มันมีอยู่ ฉะนั้นบางทีบางครั้งน่ะใจของเฮาเนี่ยอาจจะสลดหดหู่ นะไปตามที่เฮาเจอมาพบมา อย่างเช่นปัญหาในปัจจุบันเนี่ยปัญหาสังคม นะซึ่งเฮาเห็นอยู่ว่ามันมีมากมาย นะทำให้เฮานั้นบางทีบางครั้งก็ บ่ค่อยม่วนใจบ่ค่อยสบายใจ ดังนั้น ญาติโยมทั้งหลายในทางพระพุทธศาสนานั้น เพิ่นมีหั่น เพิ่นมีหั่น เอ่อมากมายนะเพิ่นมีในในคำสอนของเพิ่นมีมากมาย แต่วันนี้เราเรามาอู้ถึงเรื่องสติ นะ ว่าสตินี่ช่วยได้ญาติโยมหลาย นะช่วยได้ในเวลา คนมีสติคือระลึกได้อยู่เสมอเนี่ยเมื่อตาเห็นรูปนะตาหัน นะตาหันหูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส อะอย่างประมาณนี้นะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เหล่านี้ มันก็ทำให้เราเนี่ย มีความรู้สึกนะ ถ้าตาหันหูได้ยินในเสียงที่มันชอบมันก็พอใจ ถ้าบ่ชอบมันก็บ่พอใจ ฉะนั้นเปิ้นบอกว่าให้มีสติอยู่ทุกเมื่อ ในการที่คุณเจอกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหลาย เวลามันไปกระทบกันก็ต้องมีสติ มีสตินี่มันจะระลึกได้ว่า เออ สิ่งที่เราเห็นนี่เนาะ มันก็คือรูป รูปมันก็คือ สิ่งที่ ตั้งอยู่ปรากฏอยู่ ถ้าเราบ่ยินดีกับมัน เราบ่เป็นทาสของมัน เรา สักแต่ว่ารู้ว่าเออนี่คือรูปเน้อ แม้กระทั่งได้ยินได้ได้เสียงได้ยินเสียงนี่ก็เสียงเน้อ เราบ่ได้ เราบ่ได้ปรุงแต่งเราบ่ได้ยึดติด เราบ่ได้ เรียกว่า ทำความพอใจให้มัน เพียงสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินนี่นะ บางทีเราก็จะมีความทุกข์น้อยอยู่ อันนี้มันเกี่ยวกับการที่เราท่านทั้งหลายจะต้องมีสติ ทีนี้เราเมื่อเรามีสติเราต้องระลึกได้ก่อนว่าเราเกิดมาทำไม เมื่อโยม นี่อู้ถึงโดยประเด็นที่เพิ่นตั้งใจไว้ว่า อยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายได้สำรวจตัวตาว่าเอ๊ะ เราเกิดมาทำไม เราเกิดมาทำไมโยมเคยถามตัวเก่าก็ มีมีพระครูบาอาจารย์เคยสนทนาอาตมาภาพว่า เอ๊ะเราเกิดมาทำไม ผมเคยเห็นคนเกิดมาแล้วเขาก็อยู่ไป บ่เมื่อนานนักเขาก็ตายไปแล้วก็เขาบ่ได้อะไรไปเลยสักอย่างสักประการ ผมก็มีความคิดเอ๊ะแล้วมันเกิดมาทำไม นะ อาตมาเองก็ตอบหรือสนทนากันกับครูบาอาจารย์ว่าเราเกิดมานะเพื่อ นะ เพื่อเพื่อใช้กรรมเก่าและสร้างกรรมใหม่ นะโยม กรรมเก่ากรรมใหม่ บางทีเราก็บ่ทันได้คิดถึงเนาะ นะกรรมเก่าที่เรา ทำไว้นะเราบ่เห็นเราบ่รู้ว่า เราได้ทำอะไรมาบ้างนะแต่ทีนี้มันมีผล ผลมันก็คือว่า อยู่ปัจจุบันนี้เราเป็นได้นะ เรามาหับใช้กรรมเก่าก็คือ เราได้ มีแต่ความทุกข์มีแต่ความลำบากเรามีแต่ความ เหนื่อยล้าเรามีแต่ความยากจนเราทำอะไรไม่ประสบผลสำเร็จสักอย่างเนี่ยบางทีบางท่าน บางคนบางครั้ง ก็บ่ได้คิดถึงว่านั่นคือกรรมเก่า นะคนเฮานี่มันมีกรรมเก่ากรรมใหม่นะโยม เนี่ยเกิดมาทำไมหนึ่งใจกรรมเก่า เนี่ยใจกรรมเก่าคือ คือในส่วนที่เป็นบาปเป็นกรรมที่มันทำให้เราบ่มีความสุขนะ เฮาก็มาใช้กรรมเก่านะ บางทีบางครั้งก็มีแต่โรคภัยไข้เจ็บนะ บางทีบางครั้งก็มีแต่ปัญหาชีวิตเนาะ บางทีบางครั้งก็โอ้ ชีวิตนี่มันเหนื่อยเหลือเกิน ท้อเหลือเกิน ไม่อยากจะอยู่เป็นคนไปละ บางทีบางครั้งเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นแหละญาติโยมทั้งหลาย บางทีเราก็ต้องมาคิดว่าเออนั่นกรรมเก่านะ ใจมันเสี่ยงไหมฮะ ทีนี้กรรมใหม่นี่แหละสำคัญ กรรมเก่าก็สำคัญ กรรมใหม่ก็สำคัญ กรรม กรรมใหม่นี่คือเราจะต้องยังกุศลจิตให้เกิดขึ้นอยู่เสมอนะ กุศลจิตคือจิตที่เป็นกุศล จิตที่เป็นกุศลนะญาติโยมหลาย มันมีมากมาย แต่ในวันนี้ขอบอกว่าจิตที่เป็นกุศลก็คือความเอื้อเฟื้อนะ ความเอื้อเฟื้ออารีนะ เป็นคนที่มีจิตเอื้อเฟื้ออารีนะ เห็นใครก็อยากจะช่วยเหลือเจือจาน เห็นงานส่วนรวมก็อยากจะช่วยทำเนี่ย เป็นคนเอื้อเฟื้ออารี เป็นคนที่เราได้ใช้คำว่าจิตอาสา จิตอาสา ปัจจุบันนี้ก็มีมากมายนะ จิตอาสาคือบ่ได้หวังผลตอบแทน แต่ทำไปแล้วมันเป็นความสบายใจ ฉะนั้นคนที่มีจิตอาสาเนี่ย เป็นคนมีความเอื้อเฟื้ออารี เป็นคนมีน้ำใจโดย เรียกว่า โดย โดยบ่คิดอย่างมากจนเกินไปอะนะ บ่หวังกำไรและขาดทุนนะ หวังเอาบุญอย่างเดียวนะ คนแบบนี้มันมี มีมากมายในสังคมนี้ เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายถ้าเราได้ตั้งใจไว้นะ ว่าเราจะเป็นคนเอื้อเฟื้ออารีนี่นะ เป็นคนที่มีจิตใจที่จะเผื่อแผ่ออกไปเนี่ย อาตมาคิดว่าประการที่นี้เราก็จะมีความสุข เราก็จะมีความเรียกว่ามันเป็นอย่างที่มีในใจตัวเก่าอะญาติโยมหลายนะ ฉะนั้นอาตมาก็เลยบอกให้ญาติโยมในวันนี้ว่านะ เราเกิดมาแล้วเนี่ย อันดับที่หนึ่งเราต้องใช้กรรมนะ ใช้กรรมเก่า และเราต้องสร้างกรรมใหม่ที่ดี คือเป็นคนเอื้อเฟื้ออารีนะ คนเฮาญาติโยมหลาย ถ้าบ่เอาใจเปิ้นมาใส่ใจตัวนะ บ่เอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วเนี่ย อาตมาก็คิดว่ามันเป็นคนที่ค่อนข้างจะแคบไปหน่อยเนาะ แคบไปหน่อย ดังนั้นก็ขอท่านทั้งหลายได้ตั้งใจให้มั่นในการเกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาเป็นคน ถ้าเราตั้งใจทำความดีสิ่งต่างๆที่เราทำไปนั้น จะไปให้ถูกใจคนอื่นทั้งหมดมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ จับใจงูบ่จูใจเขียดญาติโยมทั้งหลายนะ บางทีบางสิ่งบางอย่างเราชอบบ่เต้ากันบ่เหมือนกัน บางทีเราก็ต้องฮื้อเรียกว่าฮื้ออโหสิ ฮื้ออภัยนะ ซึ่งกันและกัน แม้แต่ตัวเราเองก็เช่นเดียวกันญาติโยม บางทีเราก็ต้องฮื้ออภัยกับตัวเก่าเหมือนกัน เพราะคนเราบางทีบางครั้งมันก็ต้องทำอย่างโบราณว่าแหละ สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ก็ยังรู้พลั้ง นะบางทีเราขาดสติไปเผลอไป บางทีก็ต้องเอาใหม่นะตั้งใจว่าล้มแล้วลุกนะอยู่ได้ต่อไปเอาใหม่ตั้งใจใหม่ นะ จะไปล้มแล้วก็นอน ปล่อยให้มันเป็นไปตาม เรียกว่า อำนาจของกิเลสฝ่ายต่ำคือ คือให้มันเต็มไปด้วยความโลภ ความ เรียกว่า เป็นคนบ่เอาไหนเลยนะนะคือปล่อยตัวปล่อยใจไปตามสภาวะแห่งความ เรียกว่าความ ความเหนื่อยล้าก็แล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่าคนเฮามันมีเหนื่อยล้า เออฉะนั้นอาตมาเองเองก็ต้องต้องขออนุโมทนากับทางโครงการนี้ว่าเปิ้น เปิ้นตั้งใจว่าเฮาจะเนี่ยจะได้ นะเอา ธรรมะมาใช้กับชีวิตประจำวัน นะนั่นก็คือต้องมีสตินะมีสติอันดับแรกมีสติตาหันรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสเฮาต้องพยายาม มีสตินะเวลาสัมผัสกับสิ่งเหล่านั้น แล้วก็มองให้เห็นว่า คนเฮาทั้งหลายเกิดมาแล้วนะในในโลกนี้ มันบ่ใช่ สิ่งที่จะได้มาโดยง่าย ความสะดวกสบายก็เป็นผลของบุญนะความทุกข์ลำบากก็เป็น ผลของกรรมที่เราทำมาฉะนั้นเราเกิดมาแล้วเราก็ต้อง ยอมรับมันในส่วนหนึ่งในชีวิตหนึ่งในจังหวะหนึ่งมันมีขึ้นอยู่เสมอ และก็ตั้งใจว่าเออมันมีความทุกข์ความสุขเป็นเครื่อง ที่อยู่ด้วยกันเนาะ นะบางทีมีสุข บางทีก็มีทุกข์คละเคล้ากันไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอันนี้ก็ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมี กำลังจิตกำลังใจที่แน่วแน่ที่จะทำความดีต่อไปกันแล้วกันเนาะ ทีนี้คนเราจะทำความดีต่อไปนั้นญาติโยมหลายมันไม่ใช่ของง่าย บางทีเราเดินทางนี่มันเหนื่อยล้าบางที ประสบการณ์อะไรอย่างก็ดีอุปสรรคขวากหนามก็ดีเนี่ยมัน มันท้าทายอยู่เสมอ มันท้าทายอยู่เสมอฉะนั้นให้ดีเราก็ตั้งสติไว้นะตั้งสติไว้ให้ดีให้แน่วแน่ ฉะนั้นในวันนี้ ก็พูดถึงเรื่องสตินะสติมาปัญญาเกิด เนาะบางทีบางครั้งบางคราว เราก็อาจจะเผลอไปก็ขอให้ตั้งใจใหม่วิธีการเจริญสติ นะมันก็มีเพื่อว่ากรรมฐาน นะกรรมฐานนี้ก็มี มากมายแต่กรรมฐานที่ทำให้เกิดสติเรียกว่าอานาปานสตินี่เป็นสิ่งที่เยี่ยมยอดมากญาติโยมหลาย อานาปานสติคือสติระลึกได้ถึงลมหายใจ ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้นะ มันบริกรรมบ่อยๆพุทโธพุทโธนี่นะบางทีมันก็จะช่วยเราได้เหมือนกัน นะถ้าอู้โดยละเอียดแล้วก็จะ ยาวเหมือนญาติโยมนะแต่ขอให้ง่ายๆก่อนนะถ้าใครอยากจะมีสติต้องฝึกสติให้มันเกิดขึ้น อย่างเช่นสติอยู่กับลมหายใจ นะมีลมหายใจก็ต้อง รู้ว่าลมหายใจเข้ารู้ออกรู้อย่างนี้เป็นต้น และต่อมาก็จะต้องฝึกนะไปตามกระบวนการเพื่อว่าสติปัฏฐานสี่ นะรู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรม นะเวลาเรารู้แล้วมันจะได้ เป็นปัจจุบันนะอยู่กับปัจจุบัน นะฉะนั้นภัยก็ตามแต่ที่มี นะจิตใจที่ระห่วยโรยแรงอ่อนล้า นะเปิ้นบอกให้เจริญสติ นะเจริญอานาปานสติขึ้นนั่งสมาธิภาวนาก็ดี หรือเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่คือรู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรม เมื่อรู้แล้วก็ปลง นะปล่อยวางว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันก็จะทำให้จิตใจของเขานั้นฮึกเหิมขึ้นมา จิตใจของเขานั้นก็จะบ่หวั่นไหว บ่อ่อนล้าไปตาม ปัญหาต่างๆนะฉะนั้นในวันนี้แล้วก็ขอท่านทั้งหลาย นะที่ได้ยินได้ฟังนี้ลองพิจารณาดูเนาะนะ ถ้าชีวิตของเรามันจะต้องเดินทางต่อไป นะจิตใจของเราจะต้องมี ความเข้มแข็ง นะฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพเองก็ขอท่านทั้งหลายจงได้อยู่ดีสบายสุขกายสุขใจ และนำหลักธรรมเหล่านี้ลองไปพินิจพิจารณานำไปปฏิบัติ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะญาติโยมเนาะเจริญพรเจริญสุข